ก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันมีแต่การใช้ยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยาลดกรดเราก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องมาลดการอักเสบที่มันเกิดไอการไอการตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วแล้วแล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มี
อืม
จนกระทั่งเรามาพบว่าขมิ้นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกรดตรงนี้ได้ ลดการอักเสบตรงนี้ได้ขมิ้นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
นะครับทานเข้าไปส่วนใหญ่เราถ่ายเป็นอุจจาระไปหมด แล้วก็ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะฮะผมกับดรโยจิเอซุเระเนี่ยเราได้ทำวิจัยเรื่องนี้จนเราประสบความสำเร็จเป็นคนแรกๆของโลก
อืม
นะครับคือเอาสารเคอร์คูมินอยด์ในขมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทำอยู่รูปที่ละลายน้ำสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้นะครับซึ่งนั่นคือความรู้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแต่วันนี้จากงานวิจัยของเราเราไปไกลกว่านั้นอีก
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การละลายน้ำเพราะนั้นเนี่ยก็คือเรามาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มขมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเพราะว่าหนึ่งไปต้านการอักเสบแล้วก็มันช่วยมาช่วยในการขับลม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับขมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะตรงนี้ด้วย
อืม
กรดไหลย้อนค่ะ หายใจไม่ออก ติดตรงนี้ตัดสินใจไปหาหมอค่ะ หมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณห้าหกปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะ แต่ว่าทานยามันก็เยอะมาก กินแล้วเราก็ง่วงทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็เจอการซับๆซ้อนๆอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นนะคะเขาบอกถ้ากรดไหลย้อน กินตัวนี้ไป เขาบอกงั้นก็เลยตัดสินใจกิน จับเวลาดูตัวเองประมาณสิบเจ็ดนาทีค่ะ ท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่าง แล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้าง ทั้งที่มันสิบปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่ว่ามันเหมือนอะไรเราหายเหมือนตับไตไส้พุงเราหายไปไหนหมด มันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะสิบกว่าปีนี้ไม่เคยไม่เคยมีอะไรปาฏิหาริย์เหมือนวันนี้ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันมันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทำให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้ค่ะ ชีวิตเราก็ฝันลมๆแล้งๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะ เพราะเราทุกข์ทรมานมาก่อน เราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกรดไหลย้อนนะคะอยากให้เขาได้ทาน อยากให้เขาได้หาย เหมือนเราตอนนี้มันยังมีชีวิตไปอีกนาน มีความสดชื่น มีความบอกบอกไม่ถูกค่ะ มันเยอะค่ะ สิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมา